โอ้บอกเลยนะปีนี้ถ้าก็โดนนะโดนลุม ชาติหวานมันของกะทิและน้ำตาลไม่รู้มีไหมแต่อร่อยมาก นี่ครับมีรสชาติหวานมันนะครับมันว่าผมคิดว่านะน่าจะเป็นของกะทิแน่นอนอ่ะ
อ่า
อร่อยมาก
อื ม texture เป็นไง
อร่อย
เนื้อเนื้อสัม
นุ่มนิ่ม
อร่อยครับเนื้อสัมผัสแบบอืมอืม นุ่มนิ่มแบบนุ่มนิ่ม
มันมันมีส่วนหลังด้วย
very good อืม สุดยอด
อ
อ
ร่อ
ร่อย
ย
นี่ครับโห ยืดเชียวอุ้ยขาดแล้ว นี่ดูความยืด
โอ้โห ยืดขนาดนี้ผมขอเป็นผู้ขอตายได้ไหมครับเนี่ย
Very good เพื่อนร้านนะครับผม
แม่ลูกจันทร์
อ่าแม่ลูกจานนะครับผม
พวกพวกเขาไม่ได้จ่ายนะครับเราจ่ายเอง
เขา อ่า โอเคครับผมลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า Very good.